โยมินาซังโอเกกิเดสกาสวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง The Bucket List กับผมอีกครั้งนะครับในช่วง Review Series Movie เช่นเคยทุกคนนะเย้ ได้กลับมาช่วงนี้อีกครั้งนะครับผมพอดีผมเพิ่งนึกออกทุกคนว่ามีอนิเมะ ที่อยากจะแนะนำให้ทุกคนได้รับชมกันแต่ว่าเพิ่งนึกออกจริง <laughs> มีอีกหลายเรื่องมากๆเลยที่อยากจะแนะนำแต่ว่าบางทีก็ลืมไปบ้างทุกคนขอโทษด้วยนะครับเอาล่ะวันนี้เป็นเรื่องนี้เลยทุกคน Goblin Slayer นะครับผมสุดยอดเลยเนาะอันนี้เป็นชื่อทั้งแบบทางการของทางญี่ปุ่นด้วยแล้วก็ชื่ออังกฤษด้วยนะครับผมแบบสุดยอดจริงๆตอนนี้มีแค่1ซีซั่นเท่านั้นนะทุกคนแล้วก็นี่เป็นข่าวของซีซั่น2นะครับผมนี่เลยหมายถึงว่าข่าวเพิ่งมาปี 2023 นี้ครับผมมันหายไปหลายปีมากๆเลยทุกคนแล้วผมก็พยายามตามหาข่าวอยู่เหมือนกันแล้วก็เพิ่งมาเจอนี่แหละว่าแบบ เขา ได้ประกาศออกมาแล้วว่าจะมีการสร้างต่อนะครับผมจริงๆแล้วซีซั่นแรกผมก็ดูผ่าน Netflix นี่แหละทุกคนแต่ว่าตอนนี้ Netflix ได้ถอดออกไปแล้วนะครับผมแต่ผมเชื่อว่าเมื่อซีซั่น2กลับมา ก็ Netflix ก็จะเอามาลงอีกครั้งนึงนะครับผมเหมือนเรื่อง Doctor Stone ที่ตอนนี้มีแค่ซีซั่น2กับ3แต่ซีซั่นแรกไม่มีแล้วทุกคนผมก็เลยแบบ ยังไม่ได้รีวิวเรื่องนั้นนะครับผมก็ยังดูไม่จบ รอนานไปหน่อยแล้วก็แบบไม่ได้มาเช็คเรื่อยๆอะไรอย่างงี้ผมก็เลยหายไปเอาละครับผมมาต่อกันที่ Goblin Slayer ตอนนี้มีแค่ซีซั่น1แล้วก็สนุกมากๆเลยทุกคนคือจะบอกว่า มันเป็นซีรีส์ที่ตอนแรกผมไม่คิดจะดูเลยนะเหมือนเดิมแต่ว่าแบบแฟนผมก็แนะนำให้ดูอะไรอย่างงี้เพราะผมดูแล้วติดใจเลยอ่ะคือคนที่ใส่เกราะเนี่ยในรูปโปสเตอร์เนี่ยคือพระเอกทุกคนเป็นตัวเอกของเรื่องซึ่งแบบโอ้ยหนุกมากอ่ะพระเอกเท่มากเลยคือแบบเป็นแบบเหมือนเป็น knight เนอะแบบเป็นอัศวินอะไรอย่างงี้ใส่ชุดเกราะตลอดเวลาทุกคนพระเอกเป็นคนที่ใส่ชุดเกราะตลอดเวลาไม่ว่าเวลานอนก็ตามเพราะนางแบบ นางมีปมเก่าอะไรอย่างงี้ซึ่งต้องไปดูเองนะทุกคนนะผมจะไม่ spoil นะครับผมเขามีเหตุผลที่ทำไมเขาถึงต้องใส่ชุดเกราะตลอดเวลา แทบจะไม่ถอดเวลาอาบน้ำด้วยซ้ำทุกคนซึ่งแบบเฮ้ยสุดยอดจริงๆและแบบ การเดินทางของเขา สงครามกับกอบลินนะก็ตามชื่อเรื่องเลยนะครับผม Goblin Slayer นางแบบเกิดมาเพื่อแบบฆ่ากอบลินโดยเฉพาะเลยนี่แต่อย่างที่ทุกคนรู้และทราบอยู่แล้วนะว่าอนิเมะญี่ปุ่นเขาแบบมีข้อคิดดีๆเยอะมากๆเลยทีเดียวรวมถึงเรื่องนี้ก็แน่นอนนะครับผม ไม่ว่าจะเป็น Demon หรือ Angel ในตัวของเรานะครับมันไม่ได้ was born นะครับผมมัน made นะครับผมนั่นก็คือแบบว่ามันไม่ได้เกิดมากับเราหรอกมันถูกสร้างขึ้นมาไม่ว่าจะเป็นความชั่วร้ายหรือว่าความดีในตัวเราก็ตามนะครับผมประมาณนั้นเพราะฉะนั้นก็นั่นแหละครับพระเอกเขาก็จะมีปมในใจของเขาที่ทำให้เขาจะต้องแบบ ฆ่ากอบลินให้เยอะที่สุดอะไรอย่างนี้ทุกคนอยากให้ทุกคนได้ไปดูกันสนุกครับสนุกสนุกระหว่างการเดินทางของเขาทำให้แบบเขาเรียนรู้อะไรใหม่ๆเพิ่มเติมเขาได้เพื่อนใหม่ๆเขาได้อะไรใหม่ๆแบบเฮ้ยสนุกทุกคนแล้ว ต่อให้มันจะแบบภาพมันจะเสียดสยองสักนิดนึงทั้งเลือดทั้งอะไรอะไรอย่างเงี้ยนะทุกคนนะตามสไตล์นะเพราะว่าเป็นการแบบเนาะชื่อคือ Goblin Slayer นะสังหาร Goblin นะทุกคนเพราะฉะนั้นก็นั่นแหละครับก็จะมีการต่อสู้ฟาดฟันแบบ นิดนึง ไม่นิดอะเยอะเลยทีเดียว แต่ภาพก็จะแตกต่างจากอนิเมะเรื่องอื่นอะไรอย่างงี้ภาพก็จะแบบว่าเน้นไปทางแบบว่าเรื่องการฆ่าฟันอะไรอย่างงี้เป็นพิเศษอย่างงี้ทุกคนการฆ่ากอบลินอะไรอย่างงี้ทุกคนแล้วก็แน่นอนว่าเพลงของเขาว่าแบบRightfully ของมิลลิเพราะมากๆเลยผมชอบมากๆและแน่นอนว่ามีในแอปพลิเคชันนี้ครับผมนี่เลยนี่เพลง Rightfully นะครับผม Spotify ทุกคนไปหาได้เลยโอ้ยผมตอนนี้เริ่ม Spotify สุดๆเลยเพราะว่าอะไรนี่ อันนี้เป็นเพลงตอนจบนะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าเฮ้ยเขาไม่ได้มีแค่เพลงต่างชาติเท่านั้นนะแบบเพลงญี่ปุ่นอนิเมะเขามีหมดเลยทุกคนแบบมีเพลงแบบทั่วโลกจริงๆแบบอันนี้แบบมาแนะนำส่วนตัวเลยทุกคน Spotify คุ้มค่าเวอร์นะครับผม แล้วนี่ผมก็ใช้กับแฟนคู่กันเป็นบัญชีคู่กันเลยอะไรอย่างเงี้ยผมมันตั้งค่าได้อะไรอย่างเงี้ยทุกคนคือแบบสุดจริงๆสำหรับ Spotify นะครับผมทำให้ผมรัก Spotify เลยแบบไม่ต้องไปนั่งหาแบบ เพลงมาแบบดาวน์โหลดเองอะไรอย่างเงี้ยหรือแปลงไฟล์เองอ่ะประมาณนั้นทุกคนแล้วก็รวมไปถึงแบบ ถูกกฎหมายด้วยแถมเรายังได้แบบสนับสนุนร้องที่เราชอบหรือวงที่เราชอบด้วยอย่างนี้ทุกคนแบบผ่าน Spotify ทุกคนสุดยอดเอาล่ะใครที่เป็นแฟน Goblin Slayer หรือว่าได้ดูมาแล้วหรืออ่านแต่มังงะแล้วอะไรอย่างเงี้ยทุกคนมาคอมเมนต์บอกผมกันบ้างนะว่าแบบเฮ้ย ในมังงะมันเป็นยังไงสนุกมากไหมแล้วแบบพอมาทำเป็นอนิเมะแล้วมันสนุกกว่าหรือเปล่านะหรือว่าแบบเอ้ยมันไม่เหมือนกับมังงะมันแบบโหดร้ายกว่านี้หรืออะไรอย่างเงี้ยมาคอมเมนต์บอกกันนะทุกคนนะมากระซิบบอกกันก็ได้นะเอาละครับผมเจอกันคลิปหน้าครับทุกคน